ครับผม สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็อยู่ที่สวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อแล้วครับ นัดกับบ่าวหนองครับ เมื่อคืนมาใส่บ่วงบ่เอิ้นผม มื้อนี้เลยมาลักบ่วง มาขอบ่วงเขาใส่ครับ อันนี้บ่วงบ่าวหนอง แต่ตัวนี้กับดักของผมครับ กับดักเพิ่มเติมครับ พิเศษ ซื้อมาจากตลาดใหม่ๆ ครับ กับดักแบบกับหนีบ บ่าวหนองเราก็ไปใส่ฝั่งพู้นครับ โอ้ย แยกมา แบ่งกันคนละ 20 หลัง ไผสิหมาน ต้องติดตามกันครับผม ครับ อันดับแรกครับ ต้องหาไม้ครับ ได้ไม้ได้ทีแล้ว อันนี้ก็เป็นสระ ไอ้ข้างสระในตำนานเพิ่นครับ ผมเลือกไม้ได้แล้ว แล้วก็มาหาเบิ่งทางหนูครับ เบิ่งทางแล่นมัน ช่วงนี้หนูก็แล่นแล้วนะ ฝนตกครับ บรรยากาศบ่อำนวยครับ เปิดปากทางใหม่ๆ ครับ ใส่เลยครับ ไม้แรก ใส่กับดักนี้ครับ ทางบ่วงคือสิบ่แล่นเข้า ใส่ยังไงเนาะ ลองมาครับ นี่ครับ แบบนี้ มีมือหัวใช่ไหม แต่ตอนนี้ต้องหาเหยื่อใส่ครับ เดี๋ยวเอาหอยมาใส่ทีหลัง เก็บไม้ไว้ครับ ปั๊บ พาเบิ่ง นี่ หนึ่งหม้อ ไปหาหม่องใส่ไม้ครับ กับก็เริ่มค่ำแล้วครับ ข้าจะใส่กับยังบ่แล้ว เหลือบ่วงนี่แหละครับ นี่ครับ หูมันครับ หูมัน ทางแล่นกำลังได้เลยครับ ทำไม อุ้ย เรียบร้อยครับ ใส่ตามทางมันเลยครับ ครับผม มันก็มืดแล้วครับ ใส่บ่วงเพิ่นก็ยังบ่แล้วอยู่ โอ้ย แบตเพิ่นก็เบิดนี่ บ่ได้ชาร์จ บ่ได้เตรียมมาครับ จะต้องกลับไปเอาอีกรอบนึง คันเบ็ดก็เหลืออยู่ประมาณ เฮ้ย บ่แม่น คันบ่วง ประมาณ 2 4 6 8 10 10 หลังครับ ใส่ไปแล้ว 10 หลัง กับกับดักแบบนี้อีก บ่าวหนองใส่เนาะ ไปหาแบตก่อนครับ โอ้ ยังบ่มืดปานใด เสียงหนูแล่นหลายครับ ย่างงมๆไปครับ มืดแล้วบ่อยากดุดป่าปานใดครับ เสียวงูครับ งูแถวนี้หลาย หาแบตก่อนนะครับ โอ้ย มืดตึบเลยครับ <coughs> หาทางหนูบ่พ้อแล้ว บ่าวหนองทางใดเนาะ แบตกะเบิด ใส่แฟลชโทรศัพท์เปิดเอา เดี๋ยวอีกฮอยหนึ่งครับ ยังเห็นทางหนูแล่น เออ บ่มีปืนเด้ ครับผมก็ลืมไปว่าใส่บ่วงไว้ครับ ลืมกู้ครับ พู้นอยู่ทางพู้นงัวยองหมดแล้วครับ จะพาไปกู้บ่วงกันครับ เอ้ย ลืม อ่ะ เตรียมกับของกับข้าวแลงแล้วเรียบร้อยครับ หาเก็บบ่วงแต่หม่องใหม่ครับ โอ้ย ไกลครับ ฮอดแล้วครับ ไม้หม่องแรก เสียบไว้ ทำการเก็บครับ โอ้ย ฮอยถูหน่อยหนึ่ง โอ้ งัวเหยียบ แต่ว่าบ่แล่นครับ หนึ่ง ตรงนี้หาย หายไปไสเนาะ ใส่ดักเลยอยู่นะ หาย หนึ่ง เดี๋ยว หายเสย โอ้ หายงัวเหยียบมันหมด ใช่ล่ะ โอ้ย กลับ กลับ กลับแบบเหยียบ ดีดบ่เนาะ โอ้ย เหยื่อหมด แต่บ่ดีด เป็นหยังคือบ่ดีด เสียงหนูแล่น โอ้ย เหยียบมันแต่มันบ่ดีด โอ้ ยามกันแฮง ใช่ไหมครับ ใช่ไหม เดี๋ยว บ่ดีด กับดักแบบใดเนี่ย แน่ เหยื่อหมดแต่บ่ดีด แปลว่าใส่นี่เลิก นี่ สอง มันเหยียบแต่บ่ดีด ไม่ไง ครับ เอ้า ตัวนี้หาย เนี่ยครับ มันหนีบขางัวไปแล้วบ่ <laughs> หาย มันสิหายไปไส บ่ได้เอาเสือกผูก บ่น่ารอดนะก็ถือ เปิดเบิ่งครับ หาไงกบครับ ช่วงเวลากบจำศีล แต่ซุมื้อหายากแล้วครับ ไงกบ โอ้ แรงมันเปิดหากัน เปิดเห็นก็ได้เลยครับ สุกคือสิแม่น เฮ้ย มันคือหยัง กบ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ประมาณ ลองคือ ลองคือ หัวปูครับ เพื่อซุป เพื่อซุป เลยครับ ได้กบน้อยครับ <laughs> ไงกบน้อย หากบใหญ่อยู่ บ่เห็น หาแล้ว ว่าน้องสิพาครับ โอ้ย คือสิหลายดอกไง ครับผม นี่ขอลาไปส่ำนี้แล้วครับ เดี๋ยวไปเฮ็ดเวียกต่อครับ